あのせんべいมีหลายๆแบบ อย่างเช่นอันนี้มีน้ำตาลใส่โชยุโชยุของชิบะมีชื่อเสียงเหมือนกันครับบริษัทโชยุใหญ่ๆส่วนใหญ่อยู่ที่ชิบะสวัสดีครับ Hasegawa ของ NIPPON HAKU ครับ วันนี้ได้ของจากจังหวัดชิบะเมืองโชชิครับ เราดูด้วยกันว่ามีอะไรข้างในครับ จะเก็บมาโชว์
本当に開けるよ。
เขาส่งจากญี่ปุ่นสามวันที่แล้ววันถึงมาที่นี่ใช้เวลาสามวันครับ อันนี้เรียกว่า อี เอ็ม เอส บริการของไปรษณีย์ธรรมดาที่ญี่ปุ่นครับ
はい、じゃあ開けましょう。よいしょ。
โอ้たくさん入ってます。見えますか？โอ้はいมันขนมปังเอ่อพีนัทจากจังหวัดชิบะครับพีนัทของชิบะมีชื่อเสียงครับส่วนใหญ่ถ้ามีโอกาสกินพีนัทส่วนใหญ่ทั้งหมดมาจากชิบะครับนี่พีนัทขนมปังนี้เขาบอกว่าไม่ใช้น้ำแต่ใช้แต่ไข่ทามาโกะอย่างเดียวはいน่ากินครับはいนี่ก็ขนมปังนี่ก็ขนมปังそれとมีเซนเบเยอะๆเซนเบที่ชิบะมีชื่อเสียงเหมือนกันครับนี่ก็เซนเบเซนเบ
うん、あ、これもピーナッツ。นี่ก็ピーナッツ。はい、これもせんべいです。これもせんべいだね。
あのせんべいมีหลายๆแบบ อย่างเช่นอันนี้มีใส่น้ำตาลอันนี้ใส่โชยุโชยุโชยุของชิบะมีชื่อเสียงเหมือนกันครับที่あのบริษัทโชยุใหญ่ๆส่วนใหญ่อยู่ที่ชิบะก็เลยโชยุเซนเบเหมือน product ของชิบะแล้วเมื่อกี้นี้อันนี้เซนเบเหมือนกันแต่ยังยังกินไม่ได้ที่นี่เขียนว่าใช้โทสเตอร์ปกติあのเครื่องโทสเตอร์ปกติใช้เพื่อあのขนมปัง ใส่ใส่ในโทสเตอร์เราใช้เวลาประมาณ ห้าหก นาที แล้วใส่โชยุด้วย คิดว่าอันนี้ตอนนี้ อุย ยังอุยแต่ถ้าใส่ในโทสเตอร์คิดว่าเดี๋ยวเป็นแบบ เดี๋ยวเป็นแบบเส้นแบบแบบนี้ แต่もう一つอีกหนึ่งอัน นี้ก็ มันเส้นแบบเล็กๆเรายังกินไม่ได้แต่สำหรับอันนี้ ใส่ในไมโครเวฟหนึ่งนาทีครับแล้วเป็น เส้นแบบเหมือนกัน ก็นี่ก็ peanut นี่มันแบบ snack กินกับเบียร์
あとこれ。
ซาบะคัง ซาบะปลาあのปลาที่ชิบะหรือ ปลาที่ เมืองโชชิ มีมี มีชื่อเสียงด้วยครับ เขาออกบูธ ใน NIPPON HAKU หลายปีแล้วแล้วเขา ขาย หรือว่าให้เราชิม ปลา ครับไม่ใช่แบบคันแบบนี้นะเขาเอาปลามาปลาสดๆมา แล้วให้เราชิม NIPPON HAKU เมื่อก่อนครับ สำหรับใครที่สนใจ ลองมาดูที่โพสต์นะครับมีกิจกรรมแจกเซนเบครับ ถ้าบินไปญี่ปุ่นได้แล้วอย่าลืมไปเที่ยวจังหวัดชิบะเมืองโจชิ กันนะครับ